โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวของเก่ากันสักนิดนึงนะฮะ เราสามารถเรียกว่าของเก่าได้นะ เพราะว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะ นี่ก็คือ photobook เล่มแรกนะฮะของ BNK48 นั่นก็คือ The Sister นั่นเองนะครับ รวบรวมสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบแปด คนนะตอนนั้นนะครับ ความน่าสนใจของ photobook ชุดแรกนะฮะก็จะผลิตกันมา สาม ไทป์นะครับซึ่งแต่ละ type เนี่ยหน้าปกก็จะมีความแตกต่างกันนะฮะ จะมีการจัด member เป็นกลุ่ม แล้วก็จะมีทั้งปกหน้าปกหลังนะครับจำนวนหน้านะครับของ photobook ชุดนี้เนี่ยก็จะมีมากถึง สองร้อยห้าสิบหก หน้า แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าท่านที่ซื้อ photobook ชุดนี้ไปเนี่ยจะสามารถลุ้นรูปสุ่มได้ด้วยนะ ก็จะ random กัน หนึ่งใน ยี่สิบแปด member นะฮะโดย photobook ชุดนี้นะครับก็เปิดให้จองทางออนไลน์นะฮะ โดยเว็บไซต์ของ Official เองนะฮะ ช็อป ดอท บี เอ็น เค โฟร์ เอท ดอท คอม วางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกรานะครับ จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด ในราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งนี่ก็เป็นราคามาตรฐานนะ เพราะว่า photobook หลังจากนั้นเนี่ยที่เป็นของรุ่น สอง อย่าง The frozer เนี่ยก็ราคา หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่งฟรีด้วยนะฮะ ถ้าสั่งกับ Official นะตอนนั้น แล้วก็คุณยังสามารถไปรับได้ที่ Digital Life Studio นะฮะ หรือว่าตู้ปลาเก่าที่ตั้งอยู่ เอ็ม Quartier นะฮะ ก็สามารถไปรับได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยอายุ สอง ปีกว่าๆแล้วนะฮะ นานมากๆเลย และที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะฮะ คือผมมี สอง ไทป์นะฮะ คือ A กับ B แต่ว่าเล่ม A เนี่ยคือเป็นเล่มที่ผมซื้อมาไว้นานแล้ว แต่ว่าไม่ได้สั่งกับทาง Official นะฮะ อันนี้ไปซื้อเอาทีหลังเพราะว่าสมัยก่อนผมยังไม่ได้ตาม บี เอ็น เค เท่าไหร่นะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้รู้ด้วยว่าเขาขายอะไรกันบ้าง นี่นะครับ อย่างหน้าปกของ Type A เนี่ยก็จะมี Music เชอปรางโมบายนะฮะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นใครเอ่ย Type A ก็จะมีเปี่ยม มีไมค์ก่อนนะครับ มีนิ้ง มีแคน แล้วก็มีเจนนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นสันแบบนี้จะบอกว่าเป็น type อะไรนะฮะ The Sister อันนี้ก็เป็นปก Type A ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเก่าเก็บหน่อยนะฮะ มันอาจจะเลอะๆนิดนึง ปกมันก็จะมี สอง ด้านนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นใครบ้างนะฮะ มีปัน มีน้ำหนึ่ง เจนิสแก้ว แล้วก็แจนนะครับ แล้วก็ปูเป้นั่นเอง ส่วนอีกด้านเนี่ยก็จะเป็นมิโอริกับรีนะนั่นเองนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยมันก็จะเหมือนกันทุกอย่าง มันจะต่างกันแค่หน้าปกเท่านั้นเองนะฮะ ลองเปิดดูได้ เห็นไหม สองหน้าแรก อันนี้ก็สารบัญใช่ไหมอ่า มันก็จะเหมือนกันนะผมขอเลือกรีวิวเล่มหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเอา Type B มาแล้วกัน เปิดมาก็จะเป็นหน้าปกนะครับ แล้วก็จะเป็นสารบัญนะฮะ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นเอ่อ Dear Sister นะฮะ เขาก็จะจัดเป็นหมวดหมู่ว่าจะนำเสนอเรื่องอะไรบ้าง มันจะมีธีมของเขานะฮะ มันจะมีการแต่งตัวของเขา นี่ก็จะเป็นรูปสวยๆงามๆ เผื่อใครแบบว่ายังไม่มีและยังไม่เคยเห็นว่าข้างในเป็นยังไง เราก็จะมาดูว่ารูปมันน่ารักขนาดไหนนะ อันนี้โมบายกับมิวสิก อืม อันนี้เชอปราง คือก็จะถ่ายกันสามคนก่อนนะฮะ มันแล้วแต่ธีมนะครับ อันนี้ก็ถ่ายแบบสามคนนะฮะ อ๋อแล้วก็รูปนี้เนี่ยเป็นรูปสุ่มด้วยแต่ว่าจะถ่ายอีกแบบหนึ่งนะฮะ ส่วนเชอปางก็ถ่าย ธีมนี้เหมือนกันแต่เขาก็จะมีรูปของเขานะฮะ นี่น่ารักนะฮะ อันนี้สองปีกว่าแล้วเนาะ <laughs> หน้าตาแต่ละคนก็แบบยังวัยละอ่อนอยู่เลยนะฮะ นี่เราจะเปิดทุกหน้าเลยใช่ไหมเนี่ย อ่าต่อไปนะฮะก็จะเป็นอะไรเอ่ยจะเป็นกลุ่มปาร์ตี้นะฮะจะมี member หกคนคือจิ๊บเคสเมษาน้ำใสจ๋าน้ำหอม อืม ก็ดูการแต่งตัวนะฮะสีสัน <laughs> เสื้อลายนะเสื้อลายอืม สดใสมากนะฮะถ่ายกัน เออริมสระน้ำ นี่ก็เล่นกัน นี่ จะพยายามเปิดให้ดูทุกหน้านะครับผมอืม อันนี้ก็เป็นแบบว่าทำครัวเนาะกลุ่มนี้ก็จะมีออนเนยไข่มุก ตาหวานและสัจจังนะฮะ ดูทีละคนนี่น่ารักน่ารัก นะ กำลังทำขนมกันอยู่เลย จำนวนหน้าเยอะมากนะฮะสองร้อยกว่าหน้า เยอะจริงๆก็เรียกได้ว่าสมราคานะครับถ่ายสีสันสวยงาม ออน ตาหวานเนย เสื้อที่ใส่นี้จะเป็นเสื้อที่ใส่ในรายการใน บี เอ็น เค Show เลยนะ ที่แบบว่า member เขาเล่นเกมกัน นี่ยังไม่ครึ่งเล่มเลยนะ เยอะจริงๆคุณผู้ชม Weekend Study ก็จะใช้ เมมเบอร์ เหมือนหน้าหลังอะเนาะของเล่มไหนไม่รู้ของเล่มนี้ นี่ของเล่มนี้ อ่าจะเป็น unit กี่คน หกคนนะฮะเปี่ยมนิ้งก่อนไมแคนเจน ปึ๊บ เปิดเลยเปิดเลย กำลังแบบว่าอ่านหนังสือเรียนกัน <laughs> ก่อนนะฮะ รูปรวมนะฮะ อืมมันก็จะเก่าๆนิดนึงนะ กาวอะไรมันอาจจะแห้งหมดแล้ว เปิดแล้วดังแกรกดังแกรกนะ แคนนะครับเปี่ยมนะครับถ่ายได้น่ารักสดใสมาก นิ้งเจน อันนี้ก็จะเป็นชุดอะไรยูกะตะ ก็มีกันสองคนเท่านั้นมิโอริลินะเพราะว่าเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ นี่สวยงาม สวยงามมาก อ๋อมันจะมีสิ่งนี้ด้วยคุณผู้ชม มันจะมีที่คั่นหนังสือให้ด้วย ทุกเล่มก็จะได้สี่อันอันนึงก็เจ็ดเมมพอดีรวมกันยี่สิบแปดเมมอ่ะดูทีละอันชัดๆนี่นะครับ หนึ่งอัน สองอัน สามอัน แล้วก็อันที่สี่ ก็ใส่ไว้ที่เดิม <laughs> โอ้อันนี้เป็นแนวยาว Dress Code Sky Blue เหรอ มี เมมเบอร์ก็คือน้ำหนึ่งเจนิดแก้วแจนปั่นปุเป้นะฮะ นี่ก็จะ street นิดนึง <laughs> ปั่น เตงนิด ปันเต็นนะฮะเขาต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ปันเต็นนะฮะ นี่ สวยมาก น้ำหนึ่งปูเป้นะครับ อืม ไวใสไวใส น้ำหนึ่งแก้ว เจนนิดปูเป้ แจนแล้วก็แจน แล้วก็แก้วแจนแก้วคู่กัน นี่ แจนแก้วเป็นของคู่กันนะจ๊ะ อือหือ อันนี้เป็นรูปสุ่มด้วย Free Time อันนี้ ไม่ได้ระบุเมมว่ามีใครบ้าง ก็ถ่ายเป็นชุดนี่แหละชุดในรายการ บี เอ็น เคShow นะฮะ อืม กิจกรรมยามว่างของเมมเบอร์ ก็มีกันครบทุกคนนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าใครจะอยู่หน้าไหน ออนตาหวานก็มานะฮะ ของคู่กันอีกแล้ว อืม นี่จะเป็นออนปัน ออนปัน แล้วก็หมด อันนี้คงจะเป็นรูปสุดท้าย แล้วก็จะมีจดหมายจาก เมมเบอร์ นะฮะ เขาจะมีความรู้สึกทิ้งท้าย นี่จะมีทุกคนเลย เดี๋ยวจะเลือกอ่านของสักคนหนึ่งแล้วกัน ก็ขอเป็นใครดี โมบายแล้วกัน โมบายนะฮะ น้องเขาบอกว่าอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ โมบายเอง ตั้งแต่หนูมาใช้นามสกุลนี้ แล้วก็อยู่กับแฟนคลับของหนูมาหนึ่งปีแล้วนะฮะ เพราะวงก็ สองพันสิบเจ็ด เนาะ พวกเรามีความทรงจำมากมายหลายๆอย่าง หนูเป็นคนที่พูดเขียนแบบทางการไม่เก่ง ซึ่งแฟนคลับก็จะแนะนำเรื่องนี้บ้างนะครับ แล้วก็บอกจุดบกพร่องในตัวหนู เวลาหนูมีเรื่องอะไรไม่ดีแฟนคลับก็จะคอยให้กำลังใจหนูอยู่เสมอ ซึ่งหนูชอบมากๆ ก็มีแฟนคลับที่เป็นแรงผลักดันให้หนูเวลาหนูท้อหนูก็จะหยิบตู้เพลง แล้วก็ข้างในมีจดหมายของแฟนคลับมากมาย เวลาท้อหรือเสียใจหมดหวังกำลังใจ โมบายก็จะหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาอ่านทุกแผ่นเลย อ่านซ้ำไปซ้ำมาไม่มีเบื่อ เหมือนได้รับพลังงานมากมายทำให้หนูก้าวต่อไปได้ เวลางานจับมือพอแฟนคลับเห็นเลนหนูว่างทุกคนก็จะรีบหาบัตรแล้วก็วิ่งมาหาหนูเลย รู้สึกมีความสุขที่ทุกคนทำเพื่อหนูแบบนี้ เห็นทุกคนมีความสุขโมบายมีความสุขมากกว่าค่ะ เป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ขอบคุณทุกคนจริงๆ น่าประทับใจกับพี่ๆชาวเหรียญนะ เขาเรียกแฟนคลับว่าชาวเหรียญหยอดตู้นะ โมบิลจะเป็นตู้เพลงร้องให้ทุกคนมากขึ้นไปอีกนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยู่แบบนี้เป็นนานๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ตอนนั้นน้องก็ยังมีฉายาเจ้าตู้เพลงโมบิลนะฮะ ตอนนี้โมบายก็ไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว <laughs> ก็ผ่านเวลามากว่า สอง ปีนะฮะ กับเรื่องราวต่างๆของ The Sister ก็ลองไปอ่านบทสัมภาษณ์ของ member คนอื่นๆได้ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ผมมีตัวอย่างรูปสุ่มนะฮะ ก็แน่นอนก็ต้องเก็บจากโอชิของเรานะฮะ คนแรกก็มาดูของน้องโมบายนะฮะ ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับ นี่ ถือดอกไม้สีเหลือง แล้วก็ด้านหลังจะเป็นลายน้ำของ The Sister เพื่อบ่งบอกว่าเป็นรูปสุ่มจาก photobook ชุดนี้นะฮะ อันนี้ของน้องโมบาย น้องโมบาย แล้วก็ผมมีของน้องไมค์ นะครับ อีกใบหนึ่งนี่ ก็จะน่ารักนะฮะ กอดผ้าม่านด้วยนะครับ นี่คือรูปของน้องไมค์ แล้วก็ด้านหลังเหมือนกันนะฮะ The Sister นะครับ เป็นรูปสุ่มของ photobook ชุดนี้ เล่ม A เนี่ยผมจะต้องเก็บไว้อยู่แล้วเพราะว่าปกเนี่ยมีโมบายกับไมค์พอดี ซึ่งเป็นโอชีผม สอง คนนะฮะที่ชอบ ส่วนปก B เนี่ยเราก็อาจจะแจกในไลฟ์ประมูลนะฮะ ซึ่งใครที่ติดตามช่องเราอยู่แล้วก็จะทราบว่าเรามีรายการนี้นะฮะ หรือว่าใครสนใจอยากซื้ออะไรงี้ก็สามารถ inbox มาที่แฟนเพจตินตินสี่แปดได้นะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ